Every Day with God Podcast เฝ้าเดี่ยวประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด Series It is Written พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า วันที่ แปด ลมหายใจของพระเจ้า ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อที่เจ็ดบอกกับเราว่าพระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีจากพื้นดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นภาพเปรียบเทียบพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นเหมือนขนมปังและน้ำ แต่วันนี้เราจะมามองพระคัมภีร์ในฐานะลมหายใจของพระเจ้า หากจะถามว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนหากไม่ได้ทานอาหาร บ้างก็อาจจะตอบว่า สี่สิบ ถึง แปดสิบ วัน และถ้าถามว่ามนุษย์เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนหากปราศจากน้ำ ก็มีคนบอกว่าเราสามารถอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงสิบสอง วัน แต่หากถามว่าเราจะสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนหากปราศจากอากาศล่ะ หากเราไม่ได้รับออกซิเจนล่ะ มนุษย์เราจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน เด็กๆหลายคนชอบแข่งขันกันกลั้นหายใจใต้น้ำ ในสมัยเด็ก เราหลายคนอาจจะชอบดำน้ำในคลองหรือในสระ แข่งกันงมเหรียญใต้น้ำ และเราก็สนุกสนานกับการได้กลั้นหายใจ และก็รู้สึกโล่งใจทุกครั้งที่ได้โผล่เหนือน้ำขึ้นมาหายใจเต็มปอดเฮือกใหญ่ มนุษย์เราสามารถกลั้นหายใจได้นานเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น คนที่ฝึกฝนอย่างหนักก็อาจจะอดทนได้นานเป็นสิบนาที แต่สิ่งที่น่ากลัวในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ ก็คือวันนี้เราหลายคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ โดยปราศจากอากาศในฝ่ายวิญญาณ นานเป็นหลักวัน เดือน หรือแม้แต่เป็นปี เพราะว่าเราไม่ได้กำลังหายใจเอาลมหายใจของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต และแม้เราจะหายใจบ้าง แต่หลายครั้งเราก็ไม่ได้รับออกซิเจนฝ่ายวิญญาณที่เพียงพอ และในที่สุดชีวิตของเราก็ขาดอากาศหายใจในเวลาอันรวดเร็ว ให้เรามาดูด้วยกันในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกที่บอกเอาไว้ว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม หรืออาจจะกล่าวได้ว่าพระคัมภีร์ทุกตอนคือลมหายใจของพระเจ้า ซึ่งเราสามารถเห็นภาพอันชัดเจนของเรื่องนี้ได้ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สามสิบ เจ็ด ข้อที่สี่ถึงข้อที่หก พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่าจงเผยพระวจนะต่อกระดูกเหล่านี้ และกล่าวกับพวกมันว่ากระดูกแห้งเอ๋ยจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แก่กระดูกเหล่านี้ว่าดูสิ เราจะนำลมหายใจเข้าไปในพวกเจ้าและเจ้าจะมีชีวิต เราจะใส่เส้นเอ็นไว้บนพวกเจ้าและจะทำให้มีเนื้อขึ้นมาบนเจ้าและเอาหนังหุ้มเจ้าและบรรจุลมหายใจในเจ้าและเจ้าจะมีชีวิต และพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ ในพระธรรมตอนนี้พระเจ้าทรงนำเอเสเคียลไปยังหุบเขาที่เต็มไปด้วยกระดูกแห้ง และก็บอกให้เอเสเคียลเผยพระวจนะแก่กระดูกเหล่านั้น ในข้อที่สิบกล่าวว่าแล้วข้าพเจ้าก็เผยพระวจนะตามที่พระองค์ทรงบัญชาข้าพเจ้าและลมหายใจก็เข้ามาในร่างเหล่านั้น พวกเขาก็มีชีวิต แล้วก็ยืนขึ้นด้วยเท้าเป็นกองทัพใหญ่โตมากจริงๆหากว่าลมหายใจของพระเจ้าหรือก็คือพระคำของพระองค์สามารถทำให้หุบเขากระดูกแห้งกลับกลายเป็นกองทัพอันยิ่งใหญ่ที่มีชีวิตได้แล้ว ลองจินตนาการถึงฤทธิ์อำนาจของพระวจนะที่จะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราดู ในวันนี้เราเริ่มต้นที่จะรับเอาลมหายใจของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต รับเอาพระคำเป็นเหมือนลมหายใจเข้ามาในชีวิตเพื่อจะเห็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะทรงทำในชีวิตของเราหรือไม่ ในพระธรรมโยบบทที่สามสิบสามข้อที่สี่บอกว่า พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้าและลมหายใจขององค์พระผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ได้ให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรากำลังอยู่ในสภาพที่ขาดอากาศหายใจทางฝ่ายวิญญาณหรือไม่ ลองสำรวจชีวิตของเราในวันนี้ว่าเราได้หายใจเอาพระคำของพระเจ้าเป็นประจำสม่ำเสมอ ในทุกวันของเราหรือเปล่า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก วันนี้เราขอตระหนักแล้วว่าเราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากลมหายใจของพระองค์ วันนี้ขอพระองค์ทรงเติมชีวิตของเราให้เต็มด้วยฤทธิ์อำนาจของลมหายใจของพระองค์ ให้เราอ่านพระคำของพระองค์ให้ชีวิตของเราได้พบกับฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่ ดังเช่นที่พระองค์ทรงทำ กับกระดูกแห้งในเอเสเคียล วันนี้เราขอเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน